สวัสดีพี่น้องละท้องถิ่นดินสยามนะ ละคนงามงามสำบายดีแม่นบ่มีคำฮ้อน ละตอนนี้สองพันห้าโลกาพันฮ้อนหุ่ม ซุมมนุษย์โลกไต้ปานไฟไหม้ดอกกี่เผานะ องค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสส่องสรญาณไผทำบุญทำทานจังอยู่เย็นดอกหายฮ้อน ฝูงพระสกนิกรเจ้าบริษัททั้งสี่มีภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเพิ่นบอกไว้ให้ใจตั้งกะต่อบุญนะ บ่อนบ่ดีสิเกิดบุญให้เจ้าห่างนอกไกลหนี บ่อนอยู่ดีกินดีสิห่างมีอย่าไล่เว้น เกิดมาเป็นคนแล้วแสนดีนอแม่ใหญ่เกิดมาเป็นคนแล้วแสนดีนอพ่อใหญ่ย้อนความดีเคยก่อไว้ได้เที่ยวใส่และทรงตามนะ ข้าวและน้ำเครื่องอยู่ของกิน ให้มีศีลมีธรรมอยู่สำบายกับพ่อแล้ว แนวสิไปทางหน้าคือศีลทานภาวนาเพิ่นว่าบุญอันยิ่งใหญ่บ่มีขายให้อยากได้ให้ทำสร้างและก็เอาเงินนะ มื้อนี้พวกหมู่เจ้าได้มาร่วมทำทาน มาในงานกะหวังบุญได้ต่อทุนไปเมืองฟ้า ฝูงเขาปลาหน้าน้ำมีกะตามคันบ่ใจายตายไปนอจักแม่นไผนอสิได้อย่าแพงไว้คักหลายนะคันแม่นหามาได้ใส่ไปแน่ทานไปนำผลของกรรมสินำสู่ส่วนบุญว่าหลายล้น ผลบุญที่เฮาได้ทำสร้างสิได้เป็นหนทางพอให้ได้เที่ยวท่อง ขึ้นสวรรค์เดิงเออของน้องไปเน่าห้อง สู่วิมานนั่นดอกนาสาทางโยมเอ้ยโอมโอ้โอยเอิมเอิมเดิมสาธุ